พวกคุณคงเคยเห็นตัวละครมากมายในอนิเมะที่มักจะมีหัวหลายๆสีใช่ไหมฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราคงไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตประจำวันเท่าไหร่แน่ ที่จะมีคนที่มีหัวสีเขียว สีม่วง สีชมพูเดินทั่วไป ถ้าเราไม่ได้อยู่ในงานคอสเพลย์นะ โดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นที่สีผมของคนส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหรือไม่ก็สีน้ำตาลแดง จึงทำให้เกิดคำถามมากมายเลยนะว่าเอ๊ะทำไมเหล่าคนวาดอนิเมะทั้งหลายเนี่ยถึงเลือกใช้สีหัวที่ไม่ใช่สีที่เป็นกระแสหลักของคนส่วนใหญ่ล่ะ เคยมีเว็บไซต์ของชาวอเมริกันหรือยุโรปนะฮะที่มักจะตั้งกระทู้ถามกันด้วยซ้ำว่าทำไมตัวละครที่สัญชาติญี่ปุ่นมักจะมีหัวสีที่แปลกๆล่ะ ยกตัวอย่างเช่นที่ดังๆก็อย่างโรโรโนอาโซโรที่เป็นชาวญี่ปุ่นแต่ก็มีหัวสีเขียว หรือซากุระในเรื่องนารูโตะก็มีหัวเป็นสีชมพู หรือเอาจริงๆเนี่ยต่อให้ตัวละครนั้นน่ะไม่ใช่สัญชาติญี่ปุ่นน่ะก็ไม่น่าจะมีคนที่มีหัวสีเป็นแบบนั้นได้โดยธรรมชาติ หรือในฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เคยมีแบบสอบถามเว็บ Ranking Guru เว็บจัดอันดับระดับต้นๆของชาวเน็ตญี่ปุ่น ว่าคิดยังไงกับการที่ตัวละครในอนิเมะมีหัวหลายๆสี หลายคนก็ให้คำตอบแบบว่า ก็คิดว่าแปลกนะครับ เอาจริงๆแค่ผมสีดำสีน้ำตาลสีบลอนด์หรือหัวขาวเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไม่น่าจะต้องมีสีอะไรแปลกๆแบบนั้น หรือบางคนก็บอกว่าผมว่าการที่มีหัวสีที่แตกต่างเนี่ยทำให้คนดูอ่ะสามารถแยกแยะตัวละครเหล่านั้นจากตัวประกอบได้ง่ายขึ้นนะฮะ และบางคนก็มองว่า ก็รู้สึกว่าหัวสีแปลกๆเหล่านั้นน่ะมันก็ดูมีเสน่ห์สดใสมากกว่าสีทั่วๆไปนะครับ ก็ถือว่ามีความเห็นที่หลากหลายเลย ทีนี้มาคำถามที่ว่าต้นกำเนิดของการทำให้ตัวละครมีหัวหลายสีนั้นคืออะไร มันก็ไม่สามารถตอบได้โดยตรงหรอกนะฮะ เพราะมันก็เป็นวัฒนธรรมที่เหล่านักวาดมังงะอนิเมะทั้งหลายเนี่ยสืบทอดกันมา บางก็บอกว่าสาเหตุมาจากอย่างนี้ อีกคนก็บอกว่ามาจากอย่างโน้น แต่เอาเป็นว่าเราลองมาไล่ฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง โดยอย่างแรกเนี่ยก็มีคนบอกว่าจริง ๆ แล้วต้นกำเนิดของหัวสีหลากหลายสีนั้นน่ะมันก็มาจากสีขาวและสีดำนั่นแหละ เพราะการวาดมังงะเนี่ยเขาก็เลือกใช้สีขาวดำในการปริ้นกระดาษแทบทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะราคามันถูกกว่าปริ้นสีจึงทำให้ต้องเป็นมังงะที่ได้รับความนิยมสูงๆเท่านั้น ที่จะมีโอกาสได้วาดมังงะตัวเองแบบลงสีสัก2-3หน้า ในนิตยสารรายสัปดาห์หรือไม่ก็มังงะฉบับรวมเล่ม และด้วยความที่นักวาดการ์ตูนส่วนใหญ่อะไม่ค่อยมีโอกาสได้วาดแบบลงสีมากนัก มันก็เลยทำให้มีนักวาดหลายคนเหมือนกันน่ะที่แบบโหยหาแบบอยากจะวาดแบบลงสีเยอะๆทำให้ในช่วงยุคปี 1970 นะฮะ ซึ่งก็เป็นยุคที่มังงะทั้งหลายเริ่มโด่งดัง แล้วก็ยังเป็นยุคที่พวกสีพาสเทล สีสดๆใสๆ colorful เป็นที่นิยมขึ้นมาในสังคมญี่ปุ่น สิ่งของรอบตัวในชีวิตประจำวันน่ะก็เริ่มมีสีสันเยอะแยะมากขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้คนน่ะเริ่มคุ้นชินกับสิ่งที่มีสีสัน เหล่านักวาดมังงะทั้งหลายเนี่ยก็เลยทดลองใช้สีให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ลงไปในผลงานของตัวเอง เพื่อตามเทรนด์หรือกระแสสังคมในช่วงนั้น คือแบบบางทีตัวละครเดียวกันเนี่ยไปโผล่อีกหน้าปกหนึ่งอ่ะยังมีหัวสีคนละสีเลย อย่างเช่นมีนักวาดท่านหนึ่งนามว่ามิอุจิซุซุเอะเจ้าของผลงานหน้ากากแก้ว ที่เธอวาดตัวละครเดียวกันนี่แหละ แต่พอได้ลงสีอ่ะก็วาดคนละสีมาตลอดร่วม 40 ปี จนทำให้คนอ่านบางคนอ่ะก็ไม่รู้หรือสับสนเลยด้วยซ้ำว่าเป็นตัวเดียวกัน แล้วเมื่อเวลาผ่านล่วงเลยมาหลายปีเนี่ยนักวาดการ์ตูนจำนวนมากก็รู้สึกว่าการที่แบบกำหนดลงไปเลยว่า ตัวละครนั้นน่ะจะมีหัวสีอะไรแบบไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะดูจะมีค่ามากกว่า คนจดจำได้ดีกว่าจึงทำให้สักยุค 90 ถึง 2000 เป็นต้นมาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแล้วที่จะแบบมีตัวละครเดียวกันแต่มีผมหลายๆสี แต่มันก็ทำให้วัฒนธรรมการวาดตัวละครหัวหลายๆสีนั้นน่ะติดมาถึงปัจจุบันด้วยหรือบางท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วในยุค 70-80 นั่นเนี่ยตัวละครหัวสีดำสีน้ำตาลแดงที่ใกล้เคียงกับโลกจริงในมังงะก็มีค่อนข้างเยอะมากเป็นส่วนใหญ่นะแต่ในช่วงเวลาเดียวกันด้วยก็มีอีกหลายตัวละครเช่นกันที่มีหัวสีไม่เหมือนชาวบ้านเช่นลามูก็มีหัวสีเขียวอาราเล่ก็มีหัวสีม่วงหรืออย่างเรื่องอุมิโนทรีทอนที่ตัวเอกก็มีผมสีเขียว จะรู้จักกันไหมเนี่ยแล้วสังเกตเห็นอะไรไหมใช่ตัวละครที่พูดมาทั้งหมดอ่ะไม่ใช่มนุษย์โลกสักคนอาจจะไม่เป็นมนุษย์ต่างดาวก็เป็นแอนดรอยหุ่นยนต์ไปเลยก็แปลว่าจริงๆอ่ะตัวละครหัวหลายๆสีอ่ะมันก็มีมาตั้งแต่ยุค 70 โน่นแล้วล่ะเพียงแต่ยุคนั้นอ่ะมักจะใช้สีผมในการจำแนกเป็นสัญลักษณ์ว่าตัวละครเหล่านั้นอ่ะไม่ใช่มนุษย์ปกติทั่วไปหรือบางเรื่องอ่ะก็เอาหัวสีเพื่อใช้ในการอ้างคุณสมบัติของตัวละครนั้นๆเช่นอาจจะเป็นพลังหรือธาตุของตัวละครเช่นบางตัวก็มีหัวสีเขียวก็จะมีพลังแบบป่าสีฟ้าก็จะมีพลังเกี่ยวกับทะเลอะไรแบบนั้นหรืออีกความเห็นหนึ่งก็น่าสนใจซึ่งสอดคล้องกับข้อตะกี้ก็คือย้อนกลับไปสมัยยุค 70-80 นั่นก็เป็นยุคที่คอมพิวเตอร์กำลังเริ่มแพร่หลายในญี่ปุ่นมีการใช้ Personal Computer เยอะมากแต่เนื่องจากเทคโนโลยียังไม่ค่อยพัฒนาอะไรกันมากจึงทำให้การแสดงสีในพวก CG ต่างๆในอนิเมะเกมอะไรเหล่านี้ทำได้น้อยมากเพราะฉะนั้นการจะวาดตัวละครออกมาให้สามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากโดยเฉพาะพวก Adult Game เกมสำหรับผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยของเครื่อง PC นะที่มักจะมีตัวละครหญิงสวยๆโผล่มาเยอะมากแต่แบบจะให้แสดงสีผมของตัวละครให้ออกมาเหมือนคนจริงๆที่จะมีสีดำดำด้านน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแดงอะไรเนี่ยด้วยข้อจำกัดทางเทคโนโลยีการจะทำให้จำแนกตัวละครได้นั้นเป็นเรื่องที่ลำบากดังนั้นการเปลี่ยนสีผมของตัวละครให้อยู่ในแม่สีที่สามารถแสดงผลได้ในตอนนั้นจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำในการจำแนกตัวละครบวกกับเคยมีการวิจัยก็พบว่าองค์ประกอบการแสดงสีบนหน้าจอยิ่งสีสวยสดสว่างเท่าไหร่สิ่งต่างๆที่แสดงในหน้าจอก็จะดูดีขึ้นไปด้วยจนเมื่อวันเวลาผ่านไปการพัฒนาของเทคโนโลยีก็ทำให้หน้าจอแสดงสีได้มากขึ้นทำให้แต่ก่อนสีที่แสดงและดูยากอย่างพวกน้ำตาลอ่อนน้ำตาลแดงที่คล้ายคนจริงเนี่ยก็สามารถแสดงได้แล้วแต่ผู้คนก็ค่อนข้างคุ้นชินและซึมซับกับพวกตัวละครหัวหลายๆสีไปแล้วด้วยบวกกับการมาของมังงะอนิเมะแนวใหม่ๆหลายๆเรื่องที่มีการแบ่งสีทั้งชุดและผมของตัวละครอย่างชัดเจนเช่นเซเลอร์มูนหรือพวกแนวฮาเร็มหรือแม้แต่เกมจีบสาวอย่างพวกโทคิเมคิเมโมเรียลที่ก็มีตัวละครหัวหลายๆสีและทุกคนน่ะก็เป็นมนุษย์ปกติทั้งหมดจึงทำให้สัญลักษณ์ที่ว่าตัวละครหัวสีนั้นต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือ android เนี่ยก็ค่อยๆจางหายไปอีกซึ่งก็ถือว่าโชคดีนะฮะที่เทคโนโลยีพัฒนามาเยอะจนพวกเราได้ดูภาพสีสวยๆที่แสดงบนหน้าจอได้ครบถ้วนแต่ถ้าเกิดจ้องหน้าจอคอมมากไปเนี่ยก็คงไม่ดีกับดวงตาเพราะงั้นก็ขอแนะนำ Ophtus Zero แว่นกรองแสงถนอมสายตาที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ออกมาจากพวกจอคอมพิวเตอร์มือถือและทีวีทำให้ใส่แล้วโคตรสบายกับดวงตานะฮะแถมแว่นตัวนี้ยังมีขาแว่นที่บางมากตัวแว่นก็เบาจึงทำให้ใส่สบายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครมาถามผมว่าอยากจะหาซื้อแว่นถนอมสายตาสักชิ้นเนี่ยเลือกยี่ห้อไหนดีนะผมคงตอบแบบไม่ต้องคิดเลยว่ามันต้องเป็น Ophtus Zero อย่างแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมและผู้ดูที่สนใจสั่งซื้อแว่นตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ facebook.com/optus โดยถ้าเกิดใช้โค้ด cloudsphere เนี่ยก็จะได้รับส่วนลด100 บาทด้วยนะหรือบางท่านก็ให้ความเห็นไว้ว่า ที่ในมังงะหรืออนิเมะต้องมีตัวละครหัวหลายๆสีผมนั้นเนี่ยเพราะแต่เดิมชาวญี่ปุ่นมีความหลากหลายน้อยมากอ้าวแล้วถ้าไม่ค่อยหลากหลายมันเกี่ยวอะไรกับสีผมล่ะมันจะทำให้ไม่เหมือนกันหรอคำตอบก็คือแต่แรกพวกมังงะทั้งหลายเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นการทำจำลองสิ่งต่างๆหรือ symbolize สิ่งต่างๆของโลกจริงๆขึ้นมาบนหน้ากระดาษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนญี่ปุ่นจะวาดมังงะให้อิงตามความเป็นจริงทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวละครทั้งหลายจะหน้าตาและทรงผมสีผมคล้ายกันไปหมดเลยเพราะประชากรส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีรากฐานมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาเรียกว่ายามาโตะมินโซคุซึ่งก็เป็นชนเผ่าที่รวมญี่ปุ่นมาเป็นหนึ่งเดียวและประชากรญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็มาจากชนเผ่านี้จึงทำให้หน้าตาชาวญี่ปุ่นมีแนวโน้มที่ดูคล้ายกันเยอะและเมื่อเป็นแบบนั้นการจะทำให้สามารถแยกตัวละครตัวหนึ่งออกมาได้ก็ต้องหาบางสิ่งบางอย่างในร่างกายเพื่อวาดออกมาให้ดูแตกต่างแต่ว่าในส่วนของตาจมูกปากนั้นก็มีข้อจำกัดอยู่เช่นในกลุ่มนี้เนี่ยมีตัวละครหญิงน่ารักเต็มไปหมดแต่การจะสร้างความแตกต่างโดยใช้แค่ดวงตาจมูกปากดูเป็นเรื่องที่ยากเกินไปเพราะมันน่ะไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้เท่าไหร่นักดังนั้นเหล่านักวาดทั้งหลายเนี่ยจึงได้คิดค้นวิธีการแบ่งตัวละครด้วยการเปลี่ยนสีผมและทรงผมขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงยุคปลายๆ 80 มาจนถึง 90 นั้นน่ะการย้อมสีผมของคนทั่วไปเนี่ยก็เป็นที่นิยมกันในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ส่งผลให้สีผมของตัวละครในอนิเมะมีความหลากหลายเพิ่มขึ้นด้วยแล้วมันก็ยังวิวัฒนาการต่อมาอีกด้วยว่าสีของผมเนี่ยไม่ได้ใช้แค่แบ่งตัวละครเท่านั้นแต่ยังใช้เน้นลักษณะนิสัยของตัวละครได้ด้วยเช่นตัวละครที่จริงจังก็มักจะมีผมสีดำตัวละครที่หัวสีชมพูก็มักจะโมเอะโมเอะเด็กๆหน่อยแล้วทีเนี้ยก็เอาพวกความหมายของสีเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อกำหนดลักษณะนิสัยด้วยเช่นสีฟ้าหมายถึงความสงบเยือกเย็นสีทองมักจะไม่ใช่นางเอกอะไรประมาณนั้นจากที่พูดมาทั้งหมดนะฮะก็ไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดหรอกว่าที่ใช้หัวสีกันเยอะๆเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากอะไรแต่ก็คิดว่ามันคงผสมผสานมาจากทุกสิ่งที่พูดมานั่นแหละแต่จะว่าไปในปัจจุบันเนี่ยอนิเมะมังงะหลายๆเรื่องก็มีแนวโน้มที่มีความยาวมากขึ้นเรื่อยๆและตัวละครก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วยจึงจำเป็นต้องมีตัวละครสีผมที่หลากหลายไม่งั้นจะยากต่อการสร้างความแตกต่างในตัวละครและยิ่งเป็นอนิเมะที่เด็กๆดูเยอะเนี่ยการมีหลายสีก็ยิ่งจำเป็นเลยเพราะมันจะทำให้เด็กๆดูและเข้าใจตัวละครได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างพวกขบวนการเซนไตทั้งหลายที่ทั้งเด็กจริงๆและก็เด็กหนวดดูเยอะเนี่ยเขาก็เลยต้องแบ่งสีให้ชัดเจนเลยว่าตัวละครสีนี้เนี่ยจะเป็นงี้นะงี้นะอะไรประมาณนั้น แล้วพวกคุณเคยสังเกตกันไหมว่าเรามักจะรู้สึกว่าตัวละครที่มีหัวสีๆเหล่านั้นน่ะน่ารักคือแน่นอนอยู่แล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องของความชอบรสนิยมส่วนบุคคลแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าการที่ตัวละครในอนิเมะทั้งหลายมีหัวหลายๆสีสดใสนั่นน่ะมันทำให้คนดูหลายๆคนรู้สึกว่าตัวละครเหล่านั้นน่ะน่ารักกว่าหัวสีธรรมดาทั่วไปทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะเคยมีการทดลองของมหาวิทยาลัยบริทานีในประเทศฝรั่งเศสนะฮะ โดยมีหัวข้อการทดลองว่าคุณน่ะจะต้องใช้วิกผมกี่สี ถึงจะทำให้คุณน่ะมีโอกาสได้รับการขึ้นรถจากการ hitchhike ก็ที่เราเคยเห็นในหนังนะที่แบบยกนิ้วมือขึ้นมาเพื่อขอติดรถไปด้วย ในการทดลองนั้นน่ะเขาได้ลองให้สาวมหาลัย5คน ลองใส่วิกสีหัวที่แตกต่างกันและลองมายืนโบกรถดู ปรากฏว่านักเรียนที่ใส่วิกผมสีบลอนด์มีโอกาสได้รับขึ้นรถสูงถึง 18% เลยทีเดียว ในขณะที่ลำดับต่อมาก็คือวิกผมสีน้ำตาล มีโอกาสอยู่ที่ประมาณ 4% และนักศึกษาที่ใส่วิกสีดำจะมีโอกาสอยู่ที่ราวๆ 9% เท่านั้น จึงทำให้คาดการณ์ได้ว่ายิ่งสีหัวมีความสดใสสว่างมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งให้ image ที่สว่างสดใสต่อผู้คนที่พบเห็นมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในอนิเมะเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าสีหัวที่สดใสของตัวละครน่ะจะมอบ impression ที่ดีให้กับผู้ชมมากกว่าสีทั่วๆไป และแน่นอนคำถามต่อมาก็คือ งั้นการที่คุณเลือกหัวเป็นสีชมพูบ้างสีเขียวบ้างเนี่ยเพื่อต้องการเน้นบุคลิกให้กับตัวละครนั้นๆเนี่ยแล้วทำไมถึงเลือกเป็นสีผมล่ะไม่เลือกเป็นสีของเสื้อผ้าแทนล่ะนักจิตวิทยาชาวญี่ปุ่นนามว่าดรโยชิฮิโตะไนโตะเขาได้บอกว่าโดยทั่วไปแล้วนะครับมนุษย์นั้นน่ะก็มีแนวโน้มที่จะมองคนอื่นจากบนลงล่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสีผมเนี่ยก็มักจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะกำหนดได้เลยว่า first impression ของผู้คนที่มีต่ออีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบไหนเพราะงั้นก็คงไม่แปลกเลยที่หนึ่งในวิธีการสร้างตัวละครให้คนรู้สึกว่าน่ารักอ่ะก็จะทำให้มีสีหัวที่เน้นสดใสเพื่อมอบความรู้สึกที่ดีให้แก่คนดูคือแม้แต่ในชีวิตประจำวันในโลกจริงของเราเนี่ยใบหน้าและทรงผมสีผมอ่ะก็ย่อมเป็นที่ดึงดูดสายตาจากผู้คนโดยรอบมากกว่าจะเป็นรองเท้าหรือเท้าอยู่แล้วเว้นเสียแต่คุณจะแต่งตัวแบบจัดจ้านแบบนี้ไปเลยอะนะแล้วก็มีคำถามถามกับดรไนโต้เพิ่มอีกว่าแล้วทำไมถึงเลือกสีที่ไม่ค่อยสมจริงอย่างสีชมพูสีเขียวสีม่วงทำไมไม่เลือกใช้สีน้ำตาลแดงหรือสีทองนิดๆซึ่งเป็นสีที่คุ้นเคยกันในโลกจริงและดูโดดเด่นกว่าสีดำทั่วไปของชาวญี่ปุ่นดรไนโต้ก็ให้คำตอบว่าก็เพราะว่ามันเป็นอนิเมะซึ่งก็เป็นงานศิลปะเต็มขั้นจึงทำให้สามารถแสดงออกได้อย่างอิสระเสรีถึงแม้จะมีการขัดแย้งกับโลกความเป็นจริงแต่มันก็เป็นการเติมสีสันให้กับตัวละครเหล่านั้นน่ะเพื่อให้โดดเด่นยิ่งขึ้นแล้วลองนึกดูนะครับว่าถ้าในอดีตเนี่ยไม่มีการเริ่มคิดค้นทดลองใช้สีต่างๆบนหัวตัวละครอนิเมะอาจจะไม่สดใสและ popular เท่าทุกวันนี้ก็ได้เพราะการที่เราคุ้นเคยหัวสีหลายๆสีในอนิเมะเนี่ยพอมาเห็นในโลกจริงอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็อาจจะรู้สึกแปลกประหลาดแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเห็นคนจริงๆมีหัวสีแปลกๆเราจะไม่ค่อยรู้สึกแปลกหรือรู้สึกต่อต้านเท่ากับสมัยก่อนมันก็คล้ายๆกับการสร้างบรรทัดฐานทางสังคมให้กับผู้คนในเชิงจิตวิทยาเลยว่าต่อให้เราเห็นคนจริงมีหัวสีที่เราไม่คุ้นเคยเช่นอาจจะเป็นชาวยุโรปที่มีผมสีทองสีบลอนด์มีดวงตาสีฟ้าพวกเราชาวญี่ปุ่นก็จะไม่รู้สึกต่อต้านและมองว่าพวกเขาเป็นสิ่งแปลกปลอมนะฮะโอ้โหมันลึกขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยสุดท้ายนี้นะฮะตัวละครหัวหลายๆสีเนี่ยนับเป็นสิ่งทั่วไปในอนิเมะแล้วแถมบางทีสีผมเนี่ยยังใช้คุมโทนอนิเมะได้ดีมากๆด้วยอย่างเช่นเรื่องไททันนะฮะที่จะเน้นความ real ๆหน่อยเนี่ยถ้าเกิดมีตัวละครหัวสีเขียวสีชมพูเข้าไปเนี่ยมันคงดูไม่เข้ามากสุดๆไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นอนิเมะแนวเกิดใหม่ในต่างโลกฮาเร็มทั้งหลายแหล่บอกเลยว่าหัวหลายสีนี่แหละเป็นสิ่งที่เสริมสร้างความสดใสให้กับคนดูได้ดีมากเลยล่ะแน่นอนว่าอาจจะมีคนไม่ชอบก็ตามนะแต่โดยรวมคนชอบก็เยอะกว่าเพราะงั้นมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแหละคลิปนี้ก็เท่านี้แหละฮะขอบคุณที่ดูกันจนจบสวัสดีครับ